ลังรับฟังรับชม การเผยแพร่ ธรรมะผ่านรายการธรรมะรับอรุณ ในวันนี้ เจริญพรสาธุชน ญาติโยมทุกท่าน พระพุทธศาสนาของเรานั้น พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงฝากพระศาสนา ไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ นั่นก็คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หากจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหุ้นส่วนในศาสนาพุทธ สมมติว่า 100% พระสงฆ์ก็มีหุ้นส่วนในฐานะลูกพระพุทธเจ้า 25% ภิกษุณีปัจจุบันนี้ก็หมายถึงนักบวชผู้หญิง มีแม่ชีเป็นต้นเนี่ย ก็ 25% อุบาสก ผู้เข้าใกล้พระศาสนาที่เป็นผู้ชาย ก็ 25% อุบาสิกา ผู้หญิง โยมหญิงทั้งหลาย ในฐานะลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกันก็มีส่วน ในการรับผิดชอบในการดูแลพระศาสนา 25% นี้คือหลักการของพระพุทธศาสนาเราว่า พุทธบริษัททั้งสี่ เป็นเสมือนเสาสี่ต้น ที่จะค้ำยันรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนาของเรา ศาสนาพุทธจึง มีอายุยืนยาวมาถึง 2,567 ปี นับจากปีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ของเรานั้นทรงตั้งความหวังเรียกว่าพุทธปณิธาน คือมีความปรารถนา ที่จะ ให้พระศาสนามั่นคง พญาวัสวตีมารมาทูลอาราธนาพระพุทธองค์ให้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ตั้งแต่ วันที่ตรัสรู้ ดูเสมือนว่าจะมาทูลให้พุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานตลอดพระชนชีพนั้น ถึง15ครั้ง แต่พระพุทธองค์นั้น ทรงตั้งเงื่อนไข กับพญาวัสวติมารว่า เราจะยังไม่ปรินิพพานตราบใดที่พุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีคุณสมบัติ4ประการนี้ คุณสมบัติ4ประการที่พระพุทธองค์ทรงมุ่งหวังทรงตั้งความปรารถนาให้เหล่าพุทธบริษัทสี่เป็นไปนั่นก็คือ 1. รู้แจ้ง 2. ปฏิบัติได้จริง 3. ชำนาญยิ่งในการเผยแผ่ 4. แก้ปัญหาพระศาสนาได้ สี่ประการนี้เป็นพุทธปณิธานของพระพุทธเจ้ามุ่งหวังให้พุทธบริษัทสี่รู้แจ้ง รู้แจ้งในเรื่องอะไร ก็คือการศึกษาปริยัติ รู้แจ้งในเรื่องของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค รู้แจ้งในพระธรรมคำสั่งสอน จนได้บรรลุเป็น พระอริยบุคคลได้ นั่นคือความปรารถนาพุทธปณิธานของพระพุทธเจ้า ปรารถนาให้พุทธบริษัทสี่นั้นมีคุณสมบัติข้อแรกก็คือปริยัติคือการรู้แจ้ง สองปฏิบัติได้จริงก็คือวิปัสสนาธุระ เมื่อรู้แจ้งในอริยสัจสี่ในหลักคำสอนแล้วก็สามารถนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนนั้นมาประพฤติปฏิบัติ ได้จริงๆ ใช้ธรรมะให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตใช้ธรรมะให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน ประการที่สาม ชำนาญยิ่งในการเผยแผ่ เมื่อ ตัวเองรู้ตัวเองปฏิบัติได้ ให้นำเอาธรรมะ ไปเผยแผ่ พ่อแม่ก็สามารถนำไป บอกไปสอนลูกหลานของตัวเองให้ประพฤติปฏิบัติได้ ครูบาอาจารย์ก็สามารถนำเอาหลักธรรมคำสอนแห่งพระศาสนา ไปเผยแผ่ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ อุบาสกอุบาสิกาเมื่อรู้ธรรมะก็สามารถบอก ธรรมะให้กับคนอื่นได้ นั่นคือชำนาญยิ่งในการเผยแผ่ อันที่สี่แก้ปัญหาพระศาสนาเป็น เมื่อพระศาสนามีภัย จะได้ใครที่มาเป็นผู้แก้ไขปัญหานั้นก็อาศัยพุทธบริษัททั้งสี่ เมื่อรู้แจ้งปฏิบัติได้จริงก็สามารถที่จะแก้ปัญหาพระศาสนา ในสิ่งที่คนอื่น มาปรักปรำหรือมากล่าวตู่พระศาสนาของเราได้ นี้คือพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรารถนาให้ ลูกพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ดำเนินเป็นไปสี่ประการนี้ 1รู้แจ้ง 2ปฏิบัติได้จริง 3ชำนาญยิ่งในการเผยแผ่ 4แก้ปัญหาพระศาสนาได้ สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย นอกจากนั้น พระสงฆ์ท่านก็มี คุณสมบัติของพระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาพระพุทธองค์ ก็ทรงตรัสสอนในเรื่องของ อุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว อันเป็นเสมือนคุณสมบัติคุณธรรมของอุบาสกอุบาสิกา มีทั้ง 5 ข้อ 7 ข้อ คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาที่เรา ได้ศึกษาเรียนรู้รับทราบกัน ว่ามี5ประการนั้น วันนี้จะ นำมาทบทวนเพื่อชวนพุทธบริษัททั้ง4โดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกานั้น ได้ทบทวนถึงบทบาททบทวนถึง คุณสมบัติที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า รัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาแก้วในทางพระพุทธศาสนานั้น ควรมีคุณสมบัติ5ประการนี้ 1. อุบาสกอุบาสิกาต้องเป็นผู้มีศรัทธายึดมั่นทำดี 2. มีศีล คือมีศีลบริสุทธิ์ 3. ถือหลักพุทธไม่ถือไสยก็คือไสยศาสตร์ ไม่ถือมงคลตื่นข่าว 4. ยึดมั่นพระรัตนตรัย 5. ใส่ใจบำรุงศาสนา 5 ประการนี้ เป็นคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาเรียกว่ารัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ยึดมั่นทำดีมีศีลบริสุทธิ์ถือหลักพุทธไม่ถือไสย ยึดมั่นในพระรัตนตรัยใส่ใจบำรุงศาสนา 5 ประการ ประการแรก ศรัทธา ยึดมั่นทำดี คนที่เป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา เราต้องมีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ในพระพุทธศาสนานั้นขยายศรัทธาไปถึง4ประการ 1. กรรมศรัทธาเชื่อในเรื่องกรรม 2. วิปากศรัทธาเชื่อในผลของกรรม 3. กรรมสกตศรัทธาเชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน เราทำอะไรเราก็ต้องเป็นเจ้าของของการกระทำของเรานั้น เรียกว่ากรรมคือการกระทำ ประการที่4ตถาโพธิศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องศรัทธาเป็นเรื่องที่สำคัญสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย เป็นเรื่องสำคัญต่อการเป็นชาวพุทธเป็นเรื่องสำคัญต่อการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะศรัทธาสี่ ดังกล่าว อันที่หนึ่ง เราต้องเชื่อในเรื่องกรรมคือการกระทำกรรม ไม่ใช่สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตแล้วมารับผลในชาตินี้เท่านั้น กรรมในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำคือกรรมในปัจจุบันชาติ กรรมคือการกระทำ ดังที่เราได้ยินชินหูว่าการแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือการ แก้ไขพฤติกรรมของตนเอง พฤติกรรมของเรานั่นแหละเรียกว่ากรรม กรรมในทางศาสนาพุทธก็คือกายกรรม การกระทำด้วยกาย วจีกรรม การกระทำด้วยวาจา มโนกรรม การกระทำด้วยจิตใจ กายทำคำพูดใจคิด ดีก็เป็นกุศลกรรม กายทำคำพูดใจคิดไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรม เพราะฉะนั้น จะเปลี่ยนแปลง กรรมแก้ไขกรรมก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองให้ดี ให้ดีขึ้น เราต้องเชื่อมั่นในการกระทำคือเชื่อมั่นในกรรม ว่าเราทำสิ่งใดเราจะ ต้องได้รับสิ่งนั้น ด้วยเหตุนี้ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่เราได้ทำอะไร วันนี้เราทำดีพรุ่งนี้ชีวิตเราก็จะดี เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีศรัทธาก็คือความเชื่อ ในเรื่องของกรรมคือการกระทำ ส่วนกรรมอันที่สอง ศรัทธาอันที่สองก็คือวิปากศรัทธา เชื่อในผลของกรรม เมื่อเราทำอย่างนี้ ผลของการกระทำของเรา ก็ย่อมเป็นอย่างนี้ เราต้องเชื่อใน ผลที่เราได้รับว่าเป็นเพราะเหตุคือการกระทำของเรา ไม่ใช่พระเจ้าบันดาลไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บันดล ไม่ใช่มารไม่ใช่พรหมมาแช่ง เป็นผลของการกระทำของเราเองเราต้องมีศรัทธาอย่างนั้น มันสืบเนื่องกันเมื่อเราทำอย่างนี้ผลของการกระทำก็เป็นอย่างนี้ เราต้อง มีศรัทธามีความเชื่อ อย่างนั้นแล้วชีวิตของเราก็จะไม่ไปผูกติด ไม่ไป คาดหวังจาก บุคคลใด ไม่ไป อ้อนวอนขอร้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ใด ประการที่สาม กรรมอันที่สามคือกรรมสกตศรัทธาเรามีกรรมเป็นของของตน เมื่อเราทำสิ่งใด เราก็ได้รับผลสิ่งนั้น ผลของการกระทำนั้นก็จะติดตัวเราไปเสมือนเงาติดตัวเราตลอดเวลา ถ้า เราพ้นจากโลกนี้ไป ผลของกรรมนั้นก็จะติดตัวเราไป ด้วยเหตุนี้สาธุชนทั้งหลาย คนในโลก 8,000 ล้านคนณปัจจุบันนี้จึงไม่เหมือนกันสักคน เพราะกรรมของแต่ละคนนั้น ไม่เหมือนกัน เอาอย่างพี่น้องที่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน เรามีพี่น้องกี่คน พ่อแม่เลี้ยงสภาพแวดล้อมเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกัน คำสอนคำเดียวกันเรียนโรงเรียนเดียวกัน แต่ชีวิต ไม่เหมือนกัน อย่าว่ารูปร่างหน้าตาเลยนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน ก็เพราะบุญนำกรรมแต่งมาไม่เหมือนกัน โยมสังเกตดูไหมบางคนเป็นคู่แฝดกันแท้ๆ เกิดมาพ่อแม่เลี้ยงเหมือนกันสภาพแวดล้อมเดียวกันเข้าโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม อุดมศึกษา จบปริญญาตรีออกมาเข้าไปทำงานบริษัทเดียวกัน เงินเดือน ได้เท่ากันวันแรก สมมติเงินเดือน 20,000 ผ่านไป2 ปี คู่แฝดกันแท้ๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่พอได้รับเงินเดือน 20,000 ผ่านไป2 ปีคนหนึ่งเป็นหนี้เป็นสินคนหนึ่ง กลับมีเงินเก็บ เป็น กอบเป็นกำ เพราะอะไรก็เพราะว่า กรรมคือการกระทำ และกรรมที่เป็นกรรมสกตสถาที่ติดตัวมาไม่เหมือนกัน ชีวิตจึงต่างกัน เพราะฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนาอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ต้องมีศรัทธาคือเชื่อ ในหลักคำสอนของพระศาสดา โดยเฉพาะเชื่อในเรื่องกรรมนี่แหละชีวิตของเราก็ จะมีความสุข มากขึ้น และศรัทธาที่สำคัญ ประการหนึ่งก็คือตถาโพธิศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องเชื่อในพระรัตนตรัย เชื่อในสิ่งที่พระพุทธองค์นั้น ทรงตรัสรู้ทรงสั่งสอน อันนี้เป็นคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาข้อแรก ก็คือศรัทธาเชื่อมั่นทำดี ไม่ต้องไปหวังสิ่งที่จะมา ดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในชั่วพริบตา ให้เชื่อใน การกระทำของเราเอง เชื่อในวิบากคือผลของการกระทำนั้น เชื่อ ว่า กรรมที่เรากระทำจะเป็นสมบัติติดตัวเราไปไม่มีใครที่จะ มาแย่งไปได้ไม่ว่าดีหรือร้าย เชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วประพฤติปฏิบัติตามชีวิตเราก็จะมีความสุข ส่วนคุณสมบัติข้อที่สองก็คือศีลังมีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะศีลห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักขโมยของคนอื่น กาเมสุมิจฉาจารก็คือไม่มีการประพฤตินอกใจคู่ครองผัวเมียตนเอง มุสาวาทาเวรมณีไม่มีการพูดปดมดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรยะ มัชฌปมาทัฏฐานาไม่ดื่มเครื่องดองของมึนเมาอันจะเป็นที่ตั้งของความประมาท แล้วชีวิตจะพลาดพลั้ง ศีลห้าข้อนี้ เป็นมนุษยธรรม ที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีโดยเฉพาะพุทธบริษัท ควรจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์โดยเฉพาะศีลห้าประการ เป็นคุณสมบัติของ พุทธบริษัท หากไม่รู้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไร อย่างน้อยก็ ทานศีลภาวนา เอาเฉพาะศีลห้าข้อนี่แหละ ก็ครอบคลุมครบบริบูรณ์จะทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ศีลข้อที่หนึ่ง มันเป็นการ เคารพสิทธิของคนอื่นเรื่องของชีวิต เราไม่ไปเบียดเบียนชีวิตใคร ใครก็ไม่มาเบียดเบียนชีวิตเรา ศีลข้อที่สองเคารพสิทธิ ในทรัพย์สินของคนอื่น เราไม่ไป ลักขโมยทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของเราเองคนอื่นก็ไม่มา เบียดเบียนทรัพย์สินของเรา ศีลข้อที่สามเป็นการให้เกียรติ ไม่ไป ละเมิดสิทธิ ใน คนที่คนอื่นหวงแหน ลูกเขาเมียใคร ที่เขามีผู้ปกครอง ดูแล เราไม่ไปละเมิด ไม่ไป ผิดลูกผิดเมียคนอื่น คนอื่นก็ไม่มาละเมิด ในครอบครัวผัวเมียเรา ศีลข้อที่สี่ไม่ไปละเมิดสิทธิความจริงของคนอื่นไม่ไปโกหกหลอกลวง คนอื่น คนอื่นก็ไม่มาละเมิดสิทธิความจริงของเรา ก็คือไม่ มาโกหกหลอกลวงเรา ศีลข้อที่5เราไม่ละเมิด ตัวเอง ด้วยการยัดเยียดสิ่งที่เป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยเข้าสู่อวัยวะร่างกายเรา ด้วยการดื่มเครื่องดองของมึนเมา สุขภาพร่างกายเราก็ดี เพราะนั้นคุณสมบัติของพุทธบริษัท อุบาสก อุบาสิกาเนี่ย เรื่องของศีลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ประการที่3ไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็คือไม่ถือ ไสยศาสตร์ถือหลักพระพุทธศาสนาคือหลักของเหตุของผล ไม่ไปถือมงคลตื่นข่าว เช่น เชื่อว่า ต้นไม้นี้ ให้เลขให้เบอร์ก็พากันไปอ้อนวอนขอเอาผ้าเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงไปพันต้นไม้ ไปขอโชคขอลาภ อันนั้น ไม่ใช่วิสัยที่พระพุทธองค์ทรงสอน พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้อุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้มีเหตุมีผล ไม่ถือมงคลตื่นข่าว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัย เหตุอย่างไรผลก็อย่างนั้น เราสร้างเหตุไว้อย่างไร ผล ก็จะเกิดตามมาอย่างนั้น ศาสนาพุทธจึงสอนให้ อุบาสกอุบาสิกานั้นเป็นผู้มีเหตุ มีผล เราก็ต้องสร้างเหตุที่ดี ไม่ไปหวัง ในการที่จะ ให้สิ่งอื่นมาดลบันดาล จึง เป็นสิ่งสำคัญว่า ในยุคปัจจุบันนี้ ญาติโยมสาธุชนเห็น สังคม พุทธในเมืองไทย มีการไปอ้อนวอนขอร้องมีการไปเช่าวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นการเอาสิ่งที่เป็นรูปเหมือนรูปเคารพของพระพุทธศาสนาเช่นรูปหลวงปู่ครูบา พระเครื่อง พระรอดลำพูนพระสิงห์เชียงใหม่ เราไปนำมาเข้าบ้าน นำมาขึ้นคอเราด้วยการน้อมรำลึกเป็นพุทธานุสติ อันนั้นเป็นสิ่งที่ควร แต่ถ้าเราไปเอาสิ่ง รูปเหมือนรูปเคารพหลวงปู่ครูบา มาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ ด้วยหวังสิ่งดลบันดาลให้ท่านนั้นประทานสิ่งที่ดีที่งาม อันนั้นค่อนข้างจะไกลหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา หากโยม สาธุชนมีลูกมีหลาน เล็กๆเราไปเช่าวัตถุมงคลวัดพระสิงห์ก็ดีวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ตาม หลวงปู่ครูบาศรีวิชัย ไปเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อเอามาแขวนคอลูก เป็นสัญลักษณ์ว่านี่เป็น ชาวพุทธนะ อันนั้นถูกอันนั้นควรเพื่อให้ลูกเรามีพุทธานุสติ แต่ไม่ ควรที่จะ เอามาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อดลบันดาลให้ชีวิตประสบความสำเร็จซึ่ง มันไกลห่างจากคำว่าเหตุปัจจัย เพราะวันที่พระเจ้าประสูตินั้น พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพ ก็คือสิ่งที่มนุษย์เคยทำมาตั้งแต่ก่อนครั้งพุทธกาล มักจะไปอ้อนวอนขอร้องต่อเทพเจ้า ไปขอต่อพระอินทร์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ไปขอต่อพระพรหม พอพระองค์เสด็จ จาก พระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ก็ทรงประกาศ เรียกว่าอาสภิวาจาสามข้อ อัคโคหมัสมิโลกัสสะ เราจะเป็นผู้เลิศเชษโถหมัสมิโลกัสสะเราจะเป็นผู้ประเสริฐเศรษโถหมัสมิโลกัสสะเราจะเป็นผู้เจริญ ที่สุดในโลก เลิศ ก็คือ เก่ง ประเสริฐก็คือดี เจริญก็คือมีความสุข พระพุทธเจ้า ประกาศอาสภิวาจาสามข้อนี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่อประยุทธ์ประยุทโตท่าน กล่าวว่าการประกาศอาสภิวาจาของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเสมือน การประกาศอิสรภาพของมวลมนุษยชาติ คำว่าเราก็คือมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วควรจะพัฒนาตัวเองพึ่งตัวเอง ให้ได้ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งพัฒนาตัวเองให้เป็นคนดีพัฒนาตัวเองให้ มีความสุขอยู่กับใครก็ได้ในโลกนี้อย่างมีความสุข อย่าอึดอัดขัดใจอย่าขัดเคืองขุ่นข้อง กับผู้ใดในโลกนี้ เป็นการประกาศอิสรภาพของมนุษย์เราเพราะฉะนั้น เป็นประเด็นสำคัญสาธุชนทั้งหลายว่า ชาวพุทธไม่ควรถือมงคลตื่นข่าว ควรถือหลักพุทธก็คือหลักของเหตุหลักของปัจจัย ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรอยู่ที่เราได้ทำอะไร ไม่ควร ไปหวังสิ่งที่ดลบันดาลที่เป็นไสยศาสตร์ ข้อที่3จึงเป็นคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาแก้วว่า ถือหลักพุทธไม่ถือไสย ประการที่4ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ก็คือไม่แสวงเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา เราต้องถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นอนุตตรังปุญญเขตตัง เป็นนาบุญอันวิเศษ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เพียงพอแล้วต่อการดับทุกข์ เราไม่ต้องไปแสวงหาที่พึ่งอื่นนอกจากพระรัตนตรัย ชาวพุทธต้องมั่นใจว่าลำพังพระพุทธเจ้า ลำพังพระธรรมคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าลำพังพระอริยสงฆ์ คำว่าพระสงฆ์เนี่ยอันหมายถึงพระอริยสงฆ์มีพระอัญญาโกณฑัญญะสารีบุตรโมคคัลลานะ พระอานนท์เป็นต้น ก็เป็นบุคคลมงคลต้นแบบเป็นบทเป็นตัวอย่างให้เรา มีความสุขพ้นทุกข์ได้แล้ว ไม่ต้องไปแสวงหาเขตแดนนอกพระพุทธศาสนา สาธุชนญาติโยมจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ มีการปลุกเสกแม้กระทั่งหมูเด้ง นะอาตมาภาพเห็นภาพในข่าว ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ต ได้เผยแพร่ว่ามีการปลุกเสกหมูเด้ง หมูเด้ง ไม่ใช่หมู เป็นฮิปโปแคระ แล้วก็เรียกชื่อว่าหมูเด้ง ก็มีคนเอานำไปปลุกเสกหมูเด้ง แต่พอปลุกเสกได้ไม่กี่วันข่าวก็ออกว่าคนที่ปลุกเสก หมูเด้งเนี่ยเด้งออกจากจังหวัดไม่ได้อยู่ในจังหวัดตัวเองแล้ว ก็ด้วยเหตุว่า มีพระเถรานุเถระ ท่านก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ว่าไม่ควรจะ ไป แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนาลำพังแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เพียงพอแล้วต่อการดับทุกข์ เราต้องเชื่อมั่นยึดมั่นพระรัตนตรัย ไม่ไปแสวงเขตบุญนอกพระพุทธศาสนาของเรา ประการที่ 4 5สุดท้ายคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาคือ ใส่ใจบำรุงศาสนา เรา ต้องรักในพระพุทธศาสนาของเรา เพราะเราเกิดมาวันแรก พ่อแม่ให้ร่างกายเรามา ท่านกลัวเราจะเลี้ยงตัวไม่รอด ก็จึงยกเราให้เป็นลูกพระพุทธเจ้า ในทะเบียนบ้านในสูติบัตรของเราจึงมีคำว่าศาสนาพุทธตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดมา นั่นหมายความว่าศาสนาพุทธเป็นเสมือน มรดกธรรมพินัยกรรมที่พ่อแม่มอบให้เรามารุ่นต่อรุ่น โยมทุกคนจึงมีคำว่าศาสนาพุทธ ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด คนที่เป็นชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกาก็มีหน้าที่ในการทนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ต้อง ส่งเสริมในฐานะที่เรานั้นเป็น พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาใครมี ทรัพย์ มากเราก็ ส่งเสริมมากใครมีทรัพย์น้อยก็ส่งเสริมน้อยตามกำลังของเรา ช่วงนี้เป็นช่วงกฐินทาน ทุกวัดทุกวาท่านก็มีการ ทอดกฐินอย่างวันนี้กฐินหลวงกฐินพระราชทานที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีที่วัดพระสิงห์ วรมหาวิหาร สาธุชนญาติโยมที่อยู่เชียงใหม่ก็สามารถไปอนุโมทนากฐินได้เพราะฉะนั้น คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา5ประการนี้ 1. ศรัทธายึดมั่นทำดี 2. ศีลมีศีลบริสุทธิ์ 3. ถือหลักพุทธไม่ถือไสยคือไม่ถือมงคลตื่นข่าว 4. ยึดมั่นในพระรัตนตรัยไม่แสวงเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา 5. ใส่ใจบำรุงศาสนา ก็ขอ สาธุชนญาติโยมทุกท่านอุบาสกอุบาสิกาทุกคนจงเจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ